ความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสงบเรียบร้อยในสิ่งเจ้าหน้าที่
ยอง ไปแต่งหน้าลูก
คนก็มาหลายฝ่าย มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาร่วมแสวงบุญ มาร่วมทำบุญขอพรบารมีจากพระครูสมบัติขึ้
นางเอกนอนถ่ายเห็ดมาไล่
นแรก ไปขึ้น สวด สมโภชอันใหม่ของเรา มันอยู่ไกล บางทีบอกลงเสียงจากของใน มันอยู่ไกลสัญญาณมันหลับสาคือว่าหลับมาลงเสียงจากของ มันอยู่ไกล เสียงมันปิดไปมาไปไว
อะไรนะ
พอจากนั้นก็ตาม กับพานไปดีหันมารับถวายขึ้นจำเมืองคณะใหม่ มาเมืองแก่กรดีหุ่นกับ วายชื่อใส่สิมาลำดีพระเอกนางเอกตัวรอบตัวโกงยังหน่อยวัด เพราะฉะนั้นการใส่ห้องน้ำกันมาระวังเด้อทุกคนเด้อท่านเขาที่ละคนไอ้แค่สองแม่ของน้ำกระเทยของน้ำเขาที่ละหาบุญของน้ำตัวที่ว่าหรอ
ยังไออยู่
เพราะฉะนั้นระมัดระวัง
ร้องเพลงยังบ้านใดทั้งไอ
ดูแลความสะอาดซอยกันที่ตัวเดียวทำความสะอาดตลอด24
เสียงยังขึ้นจมูกอยู่
ชั่วโมงแรกเราทำความสะอาดห้องน้ำ จะออกไปถู น้ำมันหล่นถังกับเบิ้งเนี่ย เบิ้งเนี่ยมันหล่นถังกับพิษน้ำเนี่ย
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
เพื่อเป็นการประหยัดน้ำประหยัดค่าใช้จ่าย ตั้งให้ขาดถ้าเขาอะไรไม่ยอม เขาไม่ต้องให้ใครเยอะมัน ขันน้ำมันน้อยไม่ได้
ห้องน้ำอยู่หน้ารถหกล้อนะ ฝั่งนี้มาเดินฝั่งนี้ พระเจ้ามาฟังลำเด็ดดีเด้อบ้าน ปิดร้านปิดร้าน วันนี้วันพระวันพระ45ได้ลูก สองทุ่ม 45เชิญเจ้าภาพเลย ก็เจ้าสิมีการจุดพลุอยู่ เฮ้ย40รถตัวนี้ ลูกจิ๋วไหว้พระอย่างน้อยนี่ ยกคออ้อยกแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอะไรลูก นี่เหรอที่ไปห้างไปแลกเอานี้เหรอ ใหญ่ใหญ่เบอร์ไหนใหญ่ไซส์ไหน เงิน1,000อะไปแลกเอาเนี่ย ใช่ไหม12,000แต้ม คะแนน ประเด็นเกมเอาคะแนนเราเอาคะแนนไปแลกเอาของสวัสดีลูกสวัสดีครับเอ้าผ้านอนใส่ วัดอยู่วัดหรือเป็นยัง อยู่ในเมืองเลย <laughs> วันนี้ใจเกินร้อยก็มาวันนี้ใจเกินร้อยเดินทางมาจากเพชรบูรณ์ ก็เลยมาพักแรมพรุ่งนี้ใจเกินร้อยเล่นที่นี่ แล้ววันสุดท้ายก็จะเป็นประถมบันเทิงศิลป์ คนเป็นไส้นัดต้องกินยาแล้วยาลงมาด้วยไหมนี่ แม่ลงมา ฮะ กินอะไรรองท้องแล้วก็กินยาไม่ต้องไปกินหนัก พ่อก็กินเรื่อยๆครับมีพ่อผู้ใดหาพระเข่าพ่อก็นั่งกินมองหัน ไปคุยกับแม่เข้าห้อง เข้าไปคุยแม่สัก5 นาทีแล้วค่อยปิดแต่งหน้า แม่อยากยินเสียง
ได้ยินเสียง